จ้าเอ๋ พี่อาร์มของขวัญ
โอ้โห
Percocet, yeah. Miley Percocet, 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 yeah. Miley Percocet.
โรนินเสาเสาไฟฟ้าแรงสูงว่ะ
ไหนอะไม่เห็นคนอะเห็นแต่บอท
นั่นแหละมันยิงบอทอยู่แน่เลยผมว่า
เข้าไปก่อนเลยเจมาหนึ่งตรงเนี้ยเข้าหาบ้านมันอะ
ไปครับพี่อาร์ม
เอามากี่ป้อมเหรอ
สองป้อมพี่
มีมีของมีมีเหล็กไหม
ไม่มีอะไรเลยมีแต่ตัวกับหัวหัวใจ
ดุนดุนล้วน
จัดเลยทุกคนจัดไป แล้ว
ๆพวกเรายิงอยู่เหรอ
เราแปะขึ้นไปชั้นบนแล้วบึ้มจากข้างบนมาดีกว่าไหมพี่เอ้ยบึ้มเจาะเข้าชั้นล่างเลยดีกว่าเพราะว่าบิวน่าอยู่ชั้นล่าง
ปกติคนชอบไว้ของชั้นหนึ่งชั้นสองใช่ไหม
ใช่คนชอบเอาของไว้ชั้นล่างสุดอะส่วนมากนะพวกวิวพวกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าพอเจมบึ้มฮึบเงียบหมดเลย
ยิงทางไหนอะเทนยาเหรอ
ไม่ใช่พี่ เอ็น อี อ่ะ มาจากไหนอะ
สี่สิบอะ สี่สิบ อี อะ เดี๋ยวเขาจะวิ่งไปดูหน่อยแล้วกัน
ระวังด้วยนะ
เกมบึ้มมันเงียบเลยเว้ยเฮ้ย
อืม หยุดยิงเลยอ่ะ
เราจะเจาะจากฝั่งซ้ายบ้านนะพี่ว่าขวาบ้านมีป้อมปืนอยู่อันนึงผมไม่อยากไปจอแจ๊กกับป้อมนั้น เอาไว้กันคนด้วยแหละ
เจอปะ
ไม่เหรอ
เจมบึ้มพึบเงียบหมดเลย กลัวอะไรเจมวะน่ะ
นี่เรายิงอยู่ใช่ไหม
ใช่
ผมยิงผมยิงนะ เจาะเข้ากลางเลยดีกว่าพี่อาร์มตรงมุมป้อมปืนนะพี่
อ่ะกลางเลย เก็บเป็นศูนย์แป๊บ
เนี่ยมุมป้อมปืนเนี่ยพี่ผมว่า
มาบนครบได้แล้วใช่ไหมพี่
นี่เลยก็ได้พี่อาร์มอ่าเนี่ย จัดไป
ไอ้ป้อมน่าจะโค้งไม่ถึงแล้วนะพี่ดูระยะแล้วนะ อันเดี๋ยวว่ากับโรนินดูซ้ายไว้นะครับขวาปลอดภัยอยู่แล้วต้องเหลือซ้ายเนี่ย
ไหนฝั่งไหน ทางร้อยสามสิบ
น่าจะลงล่างพี่อาร์ม
อ่าทางทิศนั่นแหละทางซ้าย
โอเคโอเค
เอาดูไหนว่ามาดูนี้
เออข้างๆนี่ก็มีบ้านซอก
เจมมันมีพื้นด้วยเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย บล็อกครึ่งข้างล่างเนี่ยเจมซ่อนของข้างล่างอยู่แล้วเนี่ย
บ้านในตรงน้ำนี่หลังใหญ่ดีเว้ย
ดูไว้ก่อน
ร้อยสิบอะ
โว้ว
ไปแอบดูแป๊บนึงนะพี่อาร์ม
มีเหล็กไฮอยู่
นี่เจาะได้สองประตูเลย
ตรงนี้ได้ป่ะพี่อาร์ม
นี่ไงสองประตูเลยเอานะ
อ๋อพี่จอดลงล่างใช่ป่ะ
เหล็กทั้งหลังเลยเนี่ย
เนี่ยมาเอาเลยนะ
พื้นมันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะพี่เนี่ย
ตรงกลางอ่ะน่าจะไม่ร้อยเดี๋ยวค่อยเช็ค เอานะ
ยิงเลยพี่อาร์มยิงเลย
เป็นคนคนนั้นอ๋อฉัน รักกันนั้นควรจะ
ข้างในมีประตูเลี้ยวซ้ายขวาพี่อาร์ม
นี่นี่พื้นไม่ร้อยพื้นไม่ร้อย พื้น สี่หนึ่งเองน่าจะกว้างอ่ะ
โอ้เชอ
เจาะลงพื้นเลยพี่อาร์มเจาะลงขวาพี่อาร์มเข้าขวา
แล้วไอ้ที่ตั้งอยู่ข้างบ้านเราในบ้านใครนะเจมส์ ลองเพิ่มเปิดได้
ไม่รู้พี่
เบิ่ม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 
เฮ้ยหลังนั้นเมื่อกี้มันยังเปิดข้างบนอยู่เลยพอเราบึ้มแม่งปิดเลย
พี่อาร์มอยู่กันนะผมขอดูก่อน โอเคพี่
หลังไหนวะ
หลังเหล็กนั่นแหละ
ยิงตรงกลางนี่มันจะโดนไหมเนี่ย
ตอนแรกมันจะเปิดมีบันไดขึ้นมาอยู่เลยแม่งปิดตายไปแล้วปิดปิดเหล็กไฮไปแล้วอ่ะ แสดงว่ามีคนอยู่
ไม่หลังเล็กข้างล่างนี่ประตูเปิดวะ ประตูเปิด เดี๋ยวขอวิ่งลงไปดูแป๊บหนึ่งนะ
พอได้อยู่ อยู่บนหอ
เซอร์ไพรส์
เป็นไงบ้าง
อ่ะนี่ไงพี่อาร์มกล่องของ
เอา
เราถึงห้องของตั้งนานแล้วพี่เราขี้ดื้อไง
จ่อไป
<laughs>
พี่อาร์มเจาะมุมฝั่งนู้น
มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
แล้วบิวอ่ะ
พี่พี่อาร์ม
What
คิดเยอะพี่อาร์มอะคิดเยอะมาถึงห้องของตั้งนานแล้วโธ
What โอ้
พี่อาร์มบอกนะผมจะเจาะให้ ดีดีโฟร์
อีดี โฟร์
ได้ airdrop สองลูกพี่
เยี่ยม
อารมณ์เหมือนเวลาทำการบ้านอ่ะคิดเยอะแล้วคิดไม่ออก
หายไปไหนวะ
พี่อาร์มเอาเจาะฝั่งนู้นหน่อยพี่
เดี๋ยวจะเคลียร์กล่องก่อนก็ได้เจเก็บก่อนมันเยอะ
แปลนนี้เป็นแปลนขึ้นชั้นบนแล้วเนี่ย พี่อาร์มเดี๋ยวผมเผาดีกว่าไม่เอาออกมาเลย พี่อาร์มออกมาเจาะข้างนอกเดี๋ยวผมเผาข้างในให้เพราะว่าจะได้เผาตัวสามมันเลยพี่
เดี๋ยวออกไปเก็บของเซตหนึ่งก่อน
เฮ้ยมีคนมา
ทิศไหน
ที่ไหน
หันมาข้างหลังนั่นแหละตรงนั้นเลยยิง ตาย
ไอ้
อ้าว
โอ้ชุดเต็มด้วย
มันบอก บ้านมันอยู่ทะเลทรายแสดงว่า
ว้าวเกาะเต็มเหรอ โอ้ชุดดีเลยเนี่ย
ใส่เลยใส่เลย แม่ย่องมาเงียบด้วย
ระหว่างรถแจ็คเก็ตกับ metal sheet jacket อันไหนกันเดียวกัน
ให้มันหาว่าพวกเราเป็นนักออฟไลน์เว้ย
มันบอกว่าไง not bad offline rate
บอกว่าไม่เร็วนี่นักนักล่าออฟไลน์ ประมาณว่าฝีมือการยิงไม่เร็วนี่
กูไม่ใช่คนประเทศมึงไงที่จะได้ออฟไลน์
อ่ะก็ก็ถูกกันนี่หว่านี่เอาก็ออฟไลน์
เฮ้ย ออกไปทำไม เออพูดมา
ไอเอ็มสองเจมสองบอกเนี่ย
เย็ดเค
มันมาจากทางนี้เหรอ เมื่อกี้เพิ่งจะวิ่งมาจากข้างล่าง
เออ มันย่องมาจากตรงไหน
เออ ไม่ใช่ว่าบ้านหลังนี้เหรอ
กล่องมันทะลุกำแพงได้ด้วยเหรอ
พี่เรายังไม่ได้บิวมัน
ใช่กล่อง เอ็ม สอง มันทะลุออกไปข้างนอกอ่ะ
อ๋อ เอ็ม สอง เอ้ยไม่ใช่
นี่ไงซันเฟอร์ได้แล้วนี่
เท่าไหร่อ่ะพี่
โอ้เหล็กไฮหมื่น
อุ้ยซันเฟอร์สามหมื่นห้าเหล็กไฮหมื่นหนึ่งโอ้โหกูได้ทำบ้านแล้ววันเนี้ยเหล็กไฮหมื่นหนึ่ง
โอ้โห
โอ้โลเกต
คุ้มแล้วคุ้มแล้ว
โอ้ยสวยมากครับซันเฟอร์เยอะซันเฟอร์เยอะนะ ต่อยอดได้เนี่ยเราทำของตรงบ้านมันได้ปะเนี่ย ผมทำของตรงบ้านมันระเบิดบ้านได้มีมีเท่าไปป่ะพี่ผมเอาครับ
นี่อ่ะโยนโยนโยนนี่
โอเคเนี่ยผมทำผมทำ อาร์ พี จี ที่บ้านมันระเบิดบ้านมันเองเลยเนี่ย
ออกไปแล้วอืม
เดี๋ยวรอได้ อาร์ เอ็กซ์ห้าแปดศูนย์
ได้บิว
มาก่อน
ได้บิวยังเกม
ยังพี่บิวยังไม่เจอ
ตอนนี้รู้สึกเล่นหน่วงที่หายเลย
ซันเฟอร์ก็ได้เยอะนะ
ซันเฟอร์ได้สามหมื่นห้าแล้วพี่เยอะอยู่ อันเนี้ยผมว่าต่อไปน่าจะเป็นบิวเนี่ย
เฮ้ยเราหา หาหาบิวอย่างเดียว
เป็นห้องเตาพี่ แล้วก็มีเจ้าของบ้านนอนอยู่ยูโก แคนดีดีโฟ
หมู
หาบิวไม่เจอพี่
ถอนรากถอนโคนเลย
ถ้ามันมาจากทางนี้แสดงเนี่ยทำไมทำไมหลังนี้ หลังนี้ไม่ใช่นี่มันออก
อืม
ต้องออกหน้าบ้าน ผมว่าข้างล่างอ่ะ บ้านล่างอ่ะ ไอ้หลังใหญ่ๆใหญ่ๆข้างล่าง
บ้านใหญ่ไหม
คิดว่านะ
ใช่เมื่อกี้ตอนส่งไปอ่ะมันยังมีบันไดขึ้นมาอยู่ข้างบนอยู่เลย อันนี้มันปิดเหล็กไฮไปแล้วอ่ะ
เอ๊ะมันจะทำบล็อกข้างล่างไว้ทำไมวะเจมส์
หลังล่างนี่ไม่ปิดประตูเนี่ย
ผมเจาะประตูบนอยู่พี่อาม จ้าเอ๋ พี่อามของขวัญ
โอ้โห
อ๋อกล่องไหนวะทีเนี้ย
อะไรวะ
เลย
เกิดอะไรกันขึ้น
work to เดากันอีกแล้วงานเนี้ย
ห้องสามห้องพี่กล่องอยู่สาม
ตรงกลางนี่ตรงกลางนี่ตรงกลางนี่
ตัวกลางมันจะเข้ายังไงพี่
เฮ้ยนี่นี่พื้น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 หนึ่งพันอ้าว พื้นหนึ่งพันมีมีมีพื้นหนึ่งพันอยู่นี่นี่นี่
หรือมันก็พังแค่สองกล่องอยู่ดีอะพี่อาม ข้างบนมันเป็นชั้นพี่
คุ้มอีก จากตรงกลางแบบนี้ไงอ่ะ
เจาะนี่เลยเนี่ยตรงกลางนี้พี่มันมันแตกสอง
สามเลยได้สามเลย ตรงนี้ตรงนี้
ไหนยังไงพี่ได้สามอ่ะ ใช่เหรอ
ต้องด้วยรถเท่ากัน
เกม
พี่เหลือกี่ลูกอะพี่อาร์ม
raid ออ raid ออนไลน์ได้ป่ะเจม
อ่า อีกสี่ลูก
เจอเป้าหมาย raid แล้วบ้านเมื่อกี้รู้แล้วอยู่ไหน
ได้เลยเดี๋ยวไป
อ้าว
นี่ กำลังโบกเลยนี่นี่กำลังโบกเลย
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ชัดเจนกูเห็นแล้วบ้านมึง
พี่อาร์มพี่อาร์มเอาประตูนี้ก่อนเผื่อได้บิวพี่อาร์มแล้วได้บิวเราปิดปิดเอาดีกว่า
มึงมึงบอก raid offline ใช่ไหม
ได
มีศูนย์ดำไม่ใช่เหลือสามสามลูกไม่รู้พอป่ะ
้ เดี๋ยวยิงกระสุนตามใส่ไปหนึ่งนัดก่อนมึงไม่ต้องไปไหน
ร้อยสามแปดพี่อีกลูกเดียว
มึงอยู่อย่างนั้นนะไปสี่นาที
ผมว่าต้องเจอบิวอะตรงเนี้ยต้องเจอบิวผมว่าประตูซ้ายเนี่ยบิวเนี่ย
โบกใหญ่เลยนะเมื่อกี้โบกใหญ่เลย
พี่เจอแล้วโอ้ยพี่เอาดูก่อนนี่
โอ้
<laughs> ของนี่ของนี่ของนี่ โอ้ โอ้ my god พี่เจาะต่อพอวะพอวะ
อะไรกัน ดูด้วยดูด้วยดูด้วย
ได้ซีโฟห้าลูกครับผมแล้วก็ได้อยู่มั้ง
ได้ได้อยู่ได้อยู่บึ้มต่อไม่รอแล้วนะ
ผมจะเคลียร์บิวก่อนนะ
ดูด้วยดูด้วย
บึ้มต่อไม่รอ้แล้วนะดูไม่ทันแล้ว
อุ ยซันเฟอร์อีกหมื่นหกครับผมซันเฟอร์อีกหมื่นหกครับผม อุ้ยเหล็กไฮอีกห้าพันแล้วได้เหล็กไฮเกือบสองหมื่นเลย
โอ้โห สุดยอด
ฉันก็กลัววันหนึ่งจะหาย ไปกับหัวใจดวงเดียวที่ฉันมี
เจอบ้านตัวเสือกแล้วเจมส์
อยู่ใกล้ๆเลย
เดี๋ยวเรามา เอ่อเดี๋ยวเรามาหลังนี้ต่อ
มันบอกว่ามันบอกว่าเรา raid offline
เนี่ยเดี๋ยวเราไปออนไลน์มันเลยเนี่ย
เออ
กำลังโบกบ้านเลยเมื่อกี้
บอกเลยครับหลังนี้มีอูหลังนี้มีอูฮะกดบิวข้างล่างเลยนะพี่ ผมมีซีโฟห้าลูกอะได้ยุ
กำลังจะตั้ง
ไอ้ทำอะผมมีซันเฟอร์อีกสี่หมื่นอะ
หรือจะเอาข้างล่างต่อเลย
เอาเอาไม่ไม่พี่เอาหลังนี้เคลียร์ก่อนหลังนี้เคลียร์ก่อน
อืม โอ้ของ
เอาเลยเจมส์ซีโฟอันละสองลูก อ่ะ
กระสุนดำเยอะพี่อาร์มกระสุนดำเยอะยิงกระสุนดำไปก่อน
เอาได้ไหม
อ่ะ ขอมากสิ
อันนี้กระสุนดำอยู่นี่ฮะกระสุนดำอยู่นี่พี่
อ่ารถรถนินเอามาให้หน่อย ดำผมไม่มีเลย
ดูอยู่ข้างล่างก็ได้พี่เดี๋ยวมันมาอีก
ดูอยู่ดูอยู่ออกอยู่
แต่ที่รู้ว่าเมื่อกี้มันโบกบ้านอยู่อะ
ใช่เห็นเหมือนกัน มันน่าจะอัพพื้นอยู่อะเมื่อกี้
ไม่เอา เอ็ม สองสี่เก้ายิงอะพี่
มันจะแตกมันอยู่ในบ้านแล้ว
เอ็ม สองสี่เก้าอยู่ตรงไหนอะ
ในบ้าน
เกมบล็อกหมดแล้วอะ
เอางั้นเลยนะ
เฮ้ย
เอามัน กล่องเปล่าผมก็ว่ากล่องเปล่าอ่ะใช่ใช่กล่องเปล่าเพราะเพราะว่ากล่องที่เราได้ของมันหมดแล้วพี่ กล่องพวกเนี้ยน่าน่าจะเป็นกล่องหลอก
เฮ้ยเยอะ
มันอยู่ในบ้านเว้ยมันส่องเราอยู่
โอ้ยไม่เปล่าไม่เปล่ามีเกาะครับผมมีเกาะฮะ ว่าคนอื่นเหรอใช่ชิงชาใครจะระเบิดบ้านตัวเองอะแหม
เด็กฟาร์มไม่มาช่วยเลยเด็กฟาร์มอ่ะ
มันเป็นเซตไว้เล่นอ่ะ
มันเป็นเซ็ตเซ็ตชุดพี่ มีแต่เซ็ตชุดหมดละเราได้ของมาหมดละ
หมดแล้วอ่ะ ไปไปโอ้ยไฟลวกไฟลวก
นี่เว้ยมัน มัน มันยืนส่องผมอยู่
Kids with the pumped up kicks, you better run, better run. Now run my gun. All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run. Faster than my bullet.